สาวเป็นไงบ้างวันนี้มงลงแล้วครับ
ค่ะ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเขาเตรียมมงไว้ให้หนูด้วย แต่ก็ดีใจแบบว่า ก็เป็นมีตแบบไม่ต้องประกวดก็ได้ไหมคะ มีมงได้บ้างอยู่เหมือนกัน
อันนี้เรียกว่าตำนานบทใหม่ได้ไหมคะไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ตำนานหมดใหม่ไม่ต้องไปแข่งแย่งกับใครหนูมีหลายตำนานมีเปรียญเก้าหนูก็ไม่ต้องประกวดว่าหนูได้เลย เป็นตำแหน่งกิตติมศักดิ์ค่ะเหมือนแบบเหมือนปริญญาที่ไม่ต้องเรียน
อ่า แต่ตำนานบทใหม่นอกจากนี้ก็ยังมีมง
มงร่วงมงหลุด เพราะว่าอาจจะไม่สมมงหรือว่าอยากได้คนที่สวมมงให้แบบ สมมง <laughs> สรุปก็คือได้น้องอิงฟ้ามาใส่มงให้ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่หมอกี้มากๆ ที่แบบว่าหนึ่งให้เกียรติเชิญเรามาร่วมงานนี้ แล้วก็ได้มางานร่วมกับน้องอิงฟ้าด้วยนู่นนี่นั่นค่ะ
ไปตอนนี้แฟนๆก็บอกว่าเสียงกรี๊ดตอบรับเยอะมากแฟน
รู้สึกดีใจมาก อะไรนะคะ
แฟนๆชาวระยองให้การตอบรับดีมาก
โอ้ระยองบ้านพี่เมืองน้องหนูอยู่จันทร์นี้เองค่ะ เราถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเขา support เราเอ็นดูเราหนูใช้คำว่าเอ็นดูดีกว่า
เขินไหมคะกับแบบมงแล้วก็สายสะพายกับ
ตอนใส่ไม่เขินเขินตอนที่มันร่วงเมื่อกี้อะครับ
หลังจากนี้เราจะกล้าการันตีได้ไหมคะว่าเรามีมง
ไม่กล้าค่ะไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเอาเฉพาะเวลาถ้าแบบได้มาร่วมงานหรือทำอะไรเกี่ยวกับที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเมืองอัจฉริยะเรื่องอะไรก็จะหนูจะช่วยเต็มที่ถ้าหนูสามารถทำได้ช่วยได้ครับเพราะหนูเห็นว่ามันเป็นประโยชน์
อ่าโอเคถามถึง
เป็นไงบ้างเรื่องข่าวหลังจากไปออกรายการเปิดตัวกระแสไงบ้างครับตอนนี้
ข่าวเลยค่ะ
ก็มีทั้งชื่นชมและมีทั้งที่ด่าทอ
เออ
มีทั้งแบบว่าเห็นด้วยและมีทั้งที่เห็นต่างซึ่งเป็นเรื่องปกติมากหนูว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เออเออ
แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ได้มีนอกมีในอะไร
อืม
แบบมันก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีอย่างดราม่ามันก็มีเนาะทั้งแบบว่าของคนเก่าของเขาที่แบบว่า
มี อ่ะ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 
มีนู่นนู่นนั่นนี่โพสต์ใส่มาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอย่างหนูอยู่กับแฟนวันนี้แฟนหนูก็มา อย่างเราจะคุยกันตลอดว่ามันคืออะไรแล้วเราก็จะรู้ว่า
อ่า
ระหว่างความสัมพันธ์กับเรามันคืออะไร
แล้วมีแบบอย่างของแฟนเราเนี่ยได้มีการเคลียร์กับของเขาคนเก่าไหมหลังอ่ะ
เคลียร์นานแล้วเขาเคลียร์ตั้งนานแล้วแล้วเขาก็บอกเขาไม่ได้มีอะไรแต่เหมือนฝั่งนู้นเขาแบบเขาก็ยังแบบมัน
อยากหิวเหรอ
ยังพูดถึงแฟนหนูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เรามองว่าเขาเหมือนหิวแบบแสงหรืออะไรไหมที่การออกมาพูด
เขาอาจจะแบบหนูเข้าใจความรู้สึก fail เหมือนเวลาเราชื่นชอบใครสักคนนึงแล้วแบบ มันแบบคนที่เราชื่นชอบเขาแบบ เขา หนูจะใช้คำว่าอะไรอ่ะเขามีคู่หรือเขาอะไรอย่างเงี้ยเราในความรู้สึกเราก็ต้องรู้สึกว่าฉันก็อยากได้ของฉันฉันก็รักของฉันมาตั้งนานอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
แต่ยืนยันว่าไม่มีดราม่าแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร หนูไม่มีค่ะเราคุยกันทุกวันอย่างหนูกับแฟนหนูคุยกันทุกวันทุกอย่างต้องชัดเจนเพราะว่าอย่างเราคบกันเราหนูเปิดตัวเลยออกสื่อแล้วหนูบอก
เคลียร์กันลงตัว อืม
กับสาธารณะว่านี่คือผู้ชายคนนี้คือแฟนหนูอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวของเขาก็ต้องเคลียร์สถานะจะแบบมาแบบคลุมเครือหรือว่ามีอะไรแบบแอบแฝงอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
อย่างความรักด้วยวัยอายุอย่างนี้เป็น
ค่ะ
อุปสรรคกันไหมครับ
เออ หนูไม่กล้าบอกว่ามันเป็นอุปสรรคหรือไม่เป็นอุปสรรคแต่สำหรับหนูหนูก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่หนูรู้สึกว่าในเมื่อหนูจริงใจแล้วอะไรที่หนูควรจะต้องทำต่อไปเพื่อพิสูจน์เรื่องความจริงใจหนูก็ทำเช่นน้องปิดเทอมเรามีเวลาอยู่ด้วยกันเราก็อยู่ด้วยกันให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีงานบางอย่างที่หนูเห็นว่าควรให้น้องได้เข้ามาทำเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจที่เวลาเขาอยู่กับเราเขาได้ทำงานแล้วเขาได้เงินบางส่วนที่เขาจะเก็บไว้เวลาเขาเปิดเทอมเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเขาอย่างเงี้ยหนูก็ทำให้เขาแต่ว่าต่อไปถ้าเขาไปเรียนแล้วอาจจะแยกกันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะหมายถึงว่าอาจจะห่างกันมากขึ้นไม่ค่อยได้อาจจะห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งว่าจะทำยังไงให้แบบความสัมพันธ์มันยังคงรู้สึกดีๆกันอยู่หนูก็ต้องหาวิธี
เรามองถึงอนาคตไหมคะกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มากมากสำหรับหนูเองหนูก็แบบหนูรู้สึกถ้าหนูรู้สึกจริงจังแล้วถ้ามันไม่ได้มีเหตุอะไรที่ทำให้แบบน้องต้องไปจากหนูอะหนูก็จริงจังไปเลยยาวไปเลย
เปย์ไหมคะ
เออชาวเน็ตชอบเท
นอกจากจริงจังแล้วเปย์เพราะอย่างคนเก่าเราแบบนิดนึงเรา
ชอบ
ค่ะ
ก็เปย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนนี้อะคะ
แซว
ยังไม่ได้ให้อะไรเขาเลย
จริงจัง
อ่า
หนูก็บอกว่าคนนี้หนูไม่ได้เปย์เงินนะแต่หนูเปย์งาน
อ่า
อ่า
หนูอยากให้เขาทำงานเพราะว่าน้องเขาก็อยู่วัยที่เขาเป็นเด็กมหาลัยแล้วแล้วเขาเป็นคนแบบชอบแสดงออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
แต่ยืนยันว่าไม่เป็นคอนเทนต์แน่นอน
ไม่เป็นจาก
อ่า
หัวใจเลยว่าคนนี้หนูจริงจังชัดเจน
โอเค
เป็นแฟนหนู
โอเค
<laughs> โอเค
ครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวอินเสิร์ตกันนะ
ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ